สวัสดีค่ะ จีหน่อยนะคะ ถ้าจะเงียบลงนะ เงียบป่ะเงียบไม่เงียบไม่เงียบเงียบไม่เงียบเงียบสิคะ โอเค จากตอนที่แล้วนะคะ วันนี้ตอนที่ห้าตอนที่แล้วเราทำพิกัพง่ายๆจาก Transformer นะคะ ยี่สิบสี่โวลต์นะคะ แต่วันนี้ลีน่าทำตัวเล็กๆนะคะหนึ่งคอย เป็น single coil จริงๆนะออกแบบไว้หกคอย โอเค ต่ออย่างนี้เลยอะเออเห็นไหมชัดไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลีน่าปิด แล้วก็เริ่มลุยกันใหม่ นะคะ นี่สายนะคะ นี่นะคะ นี่ แต่ไม่รู้จะยังไงดี จากตรงนี้ อืม ออกนี่ ออกนี่ นะคะ นี่เลย เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลีน่าจะมีภาพกำกับว่าลีน่าพันกี่รอบ อันนี้ยังไม่ได้ต้มพาราฟินหรือชุบไวนิลนะคะ ไม่ใช่ดิ เซรามิก เออ ชุบเซรามิกยังไม่ได้ชุบ นะคะ ตัวนี้จะมีแกนเขาเรียกว่าแกนเหล็ก แกนเหล็ก แกนเหล็กที่เป็นค่าของมัน ตัวนี้มันแกนนีโอไดเมียมนะคะ แล้วก็ผงเหล็ก อัดแท่ง นะคะ บางคนก็เรียกเฟอร์ไลท์ แต่จริงๆคือเซรามิก iron มันคนละชนิดกับเฟอร์ไลท์นะคะ แต่บางคนก็เรียกเหมือนกันว่าหน้าตาเหมือนกัน สังเกตได้ว่ามันจะเงาสวยๆ อ่า ปิกอัพหลายยี่ห้อก็จะใช้ตัวเนี้ย มาทำเป็นแกนคอยเลย เช่นของ Schecter มันจะเงาสวยๆ แล้วก็ของ อี เอ็ม จี เห็นว่า เอ้ย คอยสีดำเงาๆ มันคือผงเหล็ก อัดกับน้ำยานะคะ อืม แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมา โอเค อันนี้ก็ เป็นแกนคอยสองชนิด อ่า มันจะให้ character เสียงยังไง ก็คือผงเหล็กเนี่ยมันให้ย่านเสียงสูงอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ สามพัน เค ไปถึง หกพัน เลย กีตาร์มันมีไม่ถึงนะ เออ กีตาร์มันแค่ สองพัน เองเต็มที่ โอเค เฮ้ย มันก็มีเสียง แล้วเดี๋ยวลีน่าจะทดสอบอะคูสติกว่าความเชื่อที่ว่า พวกนี้รับเสียงจากสาย คุณลืมไปได้เลย ว่าเป็นความเชื่อที่ผิด ไม่ใช่ความจริง ความจริงมารับเสียงอะคูสติกจากไม้ด้วย นับยังไง น่าอธิบายก่อน อ่า นี่คือเขาเรียกว่า ขดแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะ ที่เอามาเป็น เอ่อ conducer conduction อะไรก็แล้วแต่ หรือมันเป็น transformer มันคือสิ่งเดียวกัน เพียงแต่ว่า ขบวนการอะ ขบวนการทำเพื่อ เพื่อใช้งานต่างกัน นะคะ วัตถุประสงค์มันต่างกัน แต่ขบวนการการคำนวณคือเฮนรี่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็กดมือขวาเหมือนกัน นะคะ หลักกฎเดียวกันทุกอย่าง การคำนวณความต้านทานเหมือนกัน อ่า แล้วก็การใช้ความถี่ในสร้างกระแส output เหมือนกันนะคะ โอเค ตัวนี้ เอ่อ สามพัน กว่ารอบเท่านั้นนะคะ single coil จีหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ต้มพาราฟิน ถ้าต้มพาราฟินนิ่งๆเนี่ย มันจะจี่น้อยลงด้วยนะคะ นี่สังเกตแอมนะ ลีน่าเปิดแฟลชหมดเลย แฟลช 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 เดี๋ยวก่อน นี่แฟลช แฟลชนะ แอมตัวนี้ลีน่า modify นิดหน่อย จี่ค่ะ แต่ว่าจับ ground แล้วมันก็จี่หายไปนะคะ โอเค สี่นาทีแล้ว เรามาเล่นกันดีกว่า ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวกลัวสายขาด จะเอ๋ <laughs> คือบนนี้มันมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะคะ มันก็จะทำให้มันรับคลื่นจากหม้อแปลงนี้ขึ้นมา โอเค กีตาร์ยังไม่เสียบปลั๊กนะคะ นี่จากสายนะคะ เทียบมาดีเดี๋ยวก่อนนะคะ มันจี่เหลือเกิน เสียงจี่มันจะกลบเสียง นี่ เห็นไหมคะ เสียงสะเทือนของ body ออกสู่แอม ไม่ได้ผ่านสายเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าจะได้เสียง เอามาดูด้านบนเป็นจริงไหมคะ นี่คือเสียงจากเขา เรามาดูเสียงจากตรงช่วงนี้ มาดูเสียงตรงนี้นะคะ เสียงลากยังมีเสียงเลย ตรงนี้ช่วงนี้จะมีแรงสั่นสะเทือนเยอะอยู่ประมาณช่วงเจ็ดสิบสอง เสียงจะดังช่วงนี้มาก ซาวโวมักจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะก็คือมันสามารถรับเสียงประเภทที่ย่านความถี่อยู่ระหว่าง เอ่อ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง หกพัน เอ่อ หกกิโลเฮิร์ตซ์นะคะ ชุดนี้ ไม่ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> อ่า มาใกล้ๆหน่อย เนี่ยอยู่ไกลๆนะ เสียงออกแอม single coil นะคะ จีมากค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกาว โอเค ปิกอัพตัวนี้ผ่านนะคะ เมื่อเป็นหกคอยแล้วเสียงมันจะดังกว่านี้ ก็คูณหกนะคะ โอเค ปิดแอมป์ก่อน เสียงมันก็จะดังกว่านี้คูณหกนะคะ แต่ว่า character ของตัวนี้ก็คือเบส แล้วก็แหลม แล้วก็กลาง มัน full range อยู่แล้วค่ะ กลาง ม <laughs> หาศาล แต่ว่าเบสกับแหลมมาให้เยอะ ให้ไปปรับ อี คิว หน้าตู้ หรือตัวกีตาร์มันขับอะไรออกมา มันก็ดูดออกไป ดูดออกไปเต็มที่เลย เต็มพิกัดที่มันรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง หก กิโลเฮิร์ตซ์ อันนี้คือที่ลีน่าคำนวณนะคะ ความต้านทานอยู่ที่ สามร้อย สามร้อย มิเทนะ สามร้อย โอห์ม สามร้อยสี่สิบเก้า โอห์ม น้อยนะคะ แต่ให้เอาพุตมหาศาล โอเคค่ะ เดี๋ยวน่าอธิบายให้ฟัง โอเค พวกเหล็กพวกนี้มัน เอ่อ คราวที่แล้วอ่ะ เราจะได้เสียงมันค่อนข้างออกจะแหลมๆนิดนึงนะคะ แต่คราวเนี้ยเราจะได้เบส ได้อะไรออกมาด้วย ได้กลางได้ คือมันได้ทุกอรรถรส เนื่องจาก หนึ่ง นีโอไดเมียม นีโอไดเมียมขับเบสอยู่ละ เต็มเต็ม แล้วก็ เอ่อ แกนเซรามิก เซรามิกนี่ได้แหลมอยู่แล้ว จัดเต็มเรื่องแหลม ฉะนั้นเต็มที่เลย กีตาร์มัน full range อยู่แล้ว มันออกอยู่แล้วนะ เต็ม จริงๆฮะ จริงๆลีน่ามีโปรแกรมจะยัดเหล็กเข้าไปด้วยนะคะ เออ เพื่อให้ย่านกลางเนี่ย ช่วงสัก อ่า เท่าไหร่นะ ช่วงตั้งแต่ สองร้อย เฮิร์ตซ์ขึ้นไปอ่ะ ถึง หนึ่งพัน กิโลเฮิร์ตซ์เนี่ย จัดเต็มได้ค่ะ โอเค แล้วพบกันนะคะ สวัสดี